สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่ราคาไม่แรงผ่อนสบายๆ มานำเสนอให้ได้ชมกันอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด TRD รถปี สองพันสิบ นะคะ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาไม่แรงนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ โทรมาหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นรถสีขาวสวยๆกันเลยนะคะ ป้ายทะเบียนนะคะ ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เป็นป้ายนี้นะคะ เจ้าของเดิมขอคืนนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนป้ายให้ใหม่นะคะ เป็นหมวดกรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมโคมไฟคู่หน้านะคะ จะเป็นแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะ ด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้เก็บงานไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ อาจจะมีร่องรอยของการเฉี่ยวชนบ้างนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราดูแลให้นะคะ รับรองว่าถ้าปรับสภาพเสร็จนะ คันนี้สวยงามแน่นอนนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นล้อแม็ก ที อาร์ ดี นะคะ น็อต ห้า รู โลโก้ ที อาร์ ดี ตรงกลางนะคะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้าไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันรับประกันให้เลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาให้ตรงกระจกมองข้างนะคะมือจับประตูทั้งสี่ด้านนะคะ จะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ แล้วก็จะติดตกแต่งในส่วนของกันรอยเบ้ามือจับมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ติดในส่วนของคิ้วกันศาสตร์นะคะ มาให้เรียบร้อยทั้งสี่บานประตูเลยนะคะ คันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าได้ชุดแต่งครบรอบคันเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัดนะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คันนี้นะใครได้ไปรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ชุดแต่งรอบคันกันเลยนะ ในส่วนของช่วงล่างด้านหลังนะคะ ก็โครงสร้างเดิมๆนะคะ เพชรยนต์นะคะ คันรถคุณภาพเกรด เอ มานำเสนอขายให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกันนะคะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยเรารับประกันให้เลยนะคะ คันนี้นะคะมองด้านหลังเนี่ยสวยมากๆเลยนะ ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ สปอยเลอร์เท่ๆกันเลยนะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ติดคิ้วกันศาสตร์มาเรียบร้อยแล้วด้วย คันนี้รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ไฟด้านท้ายนะคะ ดีไซน์มาอย่างสวยงามนะคะ ด้านล่างมีไฟทับทิมนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง สอง จุดเลยนะคะ ตัวสปอยเลอร์เนี่ยเท่ๆกันไปเลยนะคะโลโก้ด้านหลังนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกด้านหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้นะตกผ่อนอยู่เดือนละประมาณ ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้สวยมากๆเลยนะ โทรหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ เดี๋ยวนัดจะพาไปชมรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ จะเป็นสีออกเทาๆเนาะระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะ ปุ่มเปิดค่ะไฟสปอตไลท์หรือไฟตัดหมอกจะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยธรรมดาเนาะตรงนี้ก็อาจจะมีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานบ้างนะคะ ลูกค้าแต่ว่าเดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะคะ รับรองว่าได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ เดี๋ยวนัดจะสตาร์ทรถให้ดูนะคะ ว่าคันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะ มาแล้ว คันนี้นะคะ ลูกค้าเลขไมล์นะอยู่ที่หนึ่งแสนสาม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น สามพันสองร้อยแปดสิบสี่กิโลเมตรเท่านั้นนะคะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบสี่กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์มาอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของหน้าจอนะคะคันนี้จะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ลูกค้าได้หน้าจอทัชสกรีนด้วยนะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของแอร์นะคะ เป็นแอร์ออโต้นะคะ เครื่องเล่นเสียงวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะคะ แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้สวยๆเลยนะคะ คอนโซลเขาก็ตกแต่งเป็นโทนสีเบจตัดด้วยสีดำเนาะสวยๆกันเลยนะ ฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีร่องรอยของการขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ใหม่ๆสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีดำนะ เบาะหนังสีดำนะคะ เบาะเนี่ยปักด้วยตัว ที อาร์ ดี นะคะ ตัว ที อาร์ ดี Sport Vivo นะ เป็นเบาะเดิมแท้เลยนะคะ เบาะสีดำแน่นๆ เต่งๆ ตึงๆ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลยนะคะ คันนี้สวยมากๆเลยนะ ในส่วนของหัวน็อตซอกประตูนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันรับประกันให้เลยนะคะ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังคันนี้กว้างๆกันเลยนะคะพลาสติกหุ้มเบาะด้านหลังเนี่ยเขายังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ ลูกค้าดูแลรถดีมากๆเลยนะ เจ้าของคนเก่าเนี่ยมีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้ด้วยนะคะคันนี้นะสวยมากๆเลยรับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้กว้างๆบรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะ ด้านล่างนะคะเขาก็มีล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะคะ บอดี้ด้านล่างเดิมๆนะคะ รอยซีลเดิมๆจุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ รับรองว่าคันนี้นะ ใครได้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ หัวน็อตด้านหลัง สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาเลยนะคะ เบอร์โทรนัดนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ รับรองว่าคันนี้นะมาไวไปไวแน่นอนนะคะ ใครสนใจติดต่อเข้ามาโดยด่วนเลยนะคะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสามสิบสอง แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปถึงบริการได้เลยนะคะ เรื่องการชนหนักคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ คันหน้าเดิมๆนะคะ ลูกค้าหัวน็อตเนี่ยสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ ในส่วนของรอยซีลนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะฉงนกันความร้อนยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ครบเลยนะคะ คันนี้รับรองว่าได้ไปนะคะ คุ้มค่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถราคาไม่แรงผ่อนสบายๆอยู่ก็แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ได้ชุดแต่งรอบคันกันไปเลยนะคะ กับรถ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด TRD รถปี สองพันสิบ นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ โทรมาหานัดได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ เข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้นะคะ นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ